เอ่อพี่ว่านมาเยี่ยมในฐานะเอ่อโรงเรียนบ้านป่าเพกาเนี่ยได้รับโครงการอาหารกลางวันเนาะบิวรู้ใช่ไหมว่าโครงการเนี้ยเขาเขาเอามาให้ทำอะไร
รู้ครับ
รู้รู้แต่อธิบายให้พี่ฟังหน่อย
เขามาให้ความรู้ศึกษา
ครับ
และเพาะพันธุ์บอกต่อกัน
อืมแล้วบิวบิวได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
เลี้ยงไก่ครับ
เลี้ยงไก่มันเป็นไงเลี้ยงไก่มันเป็นไงบ้างลองเล่าคร่าวๆให้พี่วาดฟัง
เลี้ยงไก่ให้อาหารวันละหกแก้ว
อืม
ตัวสามตัว
อืม
และให้ดูไข่ว่ามันดีหรือเปล่า
อืมแล้วไข่ที่ออกมาเราเราเราคิดว่ามันดีไหมไข่ที่เราเก็บทุกวันที่ไข่ที่ไก่มีไข่ออกมา
ดีครับ
ดีครับแล้วอืมบิวว่าถ้าเกิดบิวเอาไปทำที่บ้านเนี่ยบิวคิดว่าบิวทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้จากการที่เราเลี้ยงไก่แล้วไข่มันออกมาเราเอาไข่มาทำอะไรที่โรงเรียนเอาไข่มาทำอะไรบ้าง
มาทำอาหารกินที่โรงเรียนครับ
อืมอย่างเช่นเมนูไหนบอกพี่ว่าหน่อยว่าเมนูมันเป็นเมนูอะไรนะ
เป็นไข่พะโล้แล้วก็ไข่ทอดไข่เจียวครับ
อืมแล้วก็รู้สึกเป็นไงไข่ไก่ที่เราเลี้ยงปุ๊บใช่ไหมแล้วมันก็ออกไข่ปุ๊บออกมาถูกไหม
ครับ
แล้วเราก็ไปเก็บไข่
ครับ
แล้วเราก็เอาไข่มามากินเองบิวบิวรู้สึกแบบเป็นยังไงบ้างว่าเออเราเลี้ยงตั้งแต่แรกเลยแล้วมันก็ออกไข่แล้วเราเห็น
ครับ อันก็ดีครับ
อืมแล้วบิวรู้ไหมว่าโครงการเนี้ยพี่ๆที่เข้ามาเอาโครงการมาให้ที่โรงที่โรงเรียนบ้านป่าเพกาเนี่ยมีพี่ๆทางเอกชนเนี่ยเขาเขาสนับสนุนงบประมาณและอุปกรณ์มาให้เนาะ
ครับ
เออเป็นบริษัทชื่อบริษัทคากิวเนาะ
ครับ
จำได้ไหมที่พี่เขามาเยี่ยมครั้งก่อน
จำได้ครับ
เออบริษัทคากิวพี่อยากให้บิวอ่ะเป็นตัวแทนของน้องน้องๆเนาะเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะเป็นตัวแทนของของโรงเรียนบ้านป่าเพกาเนาะ
ครับ
เอ่อพูดขอบคุณพี่ๆเอกชนหน่อยว่าจากที่พี่เอาไก่มาให้ผมเนี่ยผมขอบคุณแบบไหนในความรู้สึกของบิวเลยเออ
ขอบคุณที่พี่ๆมาให้ความรู้และความศึกษา
อืม
ที่ให้โรงเรียนบ้านป่าเพกาได้รู้ว่า การเพาะพันธุ์เลี้ยงไก่เป็นยังไง ผมจะไปบอกต่อรุ่นสู่รุ่นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณบริษัท มิสไทยแลนด์จำกัด ขอบคุณครับบ๊ายบาย